ไปได้ไปหน้าร้านนะแม่น <laughs> <but ahora sería> ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเียดไ้ทุนรักขอาโคตาข้างหลังคุยสมมเลูกนะสวยค้ายิ้มอีค่ายิ้มค่ะไม่เห็นเลยทิลาไม่เห็นทิวลาเลยอะ ยีส่สวย,สสวยนะคะาหาาทที่ทรุลหน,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 นาหนาเทเนะคะเลหม่เทียสีทองชื่นน้องเนขายถชมพู